การแข่งขันเดี่ยวพิณนะครับ มีทั้งหมด 60 ทีม นะครับ ผู้เข้าประกวดผู้ชายเป็นผู้ชายนะ ทั้งหมด 59 คน นะครับ มีผู้เข้าประกวด ผู้หญิงเพียงคนเดียว ก็คือโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา นะครับ นักเรียนคิดว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของเราเก่งไหมครับ เก่งมากนะครับ แล้วก็มีผลคะแนนนะครับ ห่างจากผู้ชายอีกเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกพิสุทธิ์น้อยค่ะ ชั้นป.5 ค่ะ วันนี้จะมาเดี่ยวพิณลายลมพัดเท้าและลายสังสินชัยค่ะ
เสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับกนกพิชครับ เชิญ